โอ้โห น่ากลัวมากครับคุณผู้ชมถ้าเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไงครับ หญิงสาวคนนี้เธอมาเล่าเรื่องราวผ่านทาง TikTok ครับ ลงคลิปคลิปนี้ครับ กลัวก็กลัวอยากรู้ก็อยากรู้ครับ ไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์นะครับนะครับ เธอลงคลิปแล้วบอกว่าเมื่อมาถึงที่พักโรงแรมในสิงคโปร์แห่งหนึ่ง แล้วได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยกรีดร้อง เวลาเนี่ยประมาณเที่ยงคืนครับ ด้วยความกลัวว่าเฮ้ยหญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ อยู่ภายในห้องกรีดร้องดังลั่นมากสนั่นโรงแรมไปหมดเลยนะครับ จึงตัดสินใจเดินออกจากห้องนะไปดูนะไปด้อมๆมองๆดูเหมือนในคลิปนะครับ แล้วหญิงสาวนี้ก็กรีดร้องออกมาไม่หยุดนะครับ เธอตัดสินใจโทรหาโอเปอเรเตอร์ของโรงแรมครับ จนโอเปอเรเตอร์เนี่ยขึ้นมาตรวจสอบครับ สุดท้ายนะครับทราบเรื่องเนี่ยรู้ถึงสาเหตุที่มาที่ไปเนี่ยก็เรียกได้ว่ายิ่งช็อกเข้าไปครับ
ฉันว่าถ้านางอยู่นานนางต้องเห็นแน่เลย นางไม่ยอมเปิดประตูใช่ป่ะ ไม่รู้ พอแล้วล่ะเธอ ได้ยินเสียงแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกๆคน จากที่ทุกคนรอ อี พี สองนะคะ ของทริปสิงคโปร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือณตอนนี้เราเดินทางกลับไทยมาแล้ว แล้วก็เราจะมาเล่าให้ฟังว่าสรุปแล้วอ่ะมันเป็นยังไง ก็คือในคืนวันนั้นอ่ะ เราได้ยินเสียงแบบมีผู้หญิงแบบร้องไห้ แล้วก็แบบไม่ร้องธรรมดาเหมือนแบบเขากรีดร้องไปด้วยพร้อมกับเสียงแบบเป่าผมอ่ะ เออเราก็คิดว่าเรายืนฟังอยู่สักพักนะยืนฟังอยู่ในห้องว่าเออแบบ เขาเหมือนแบบตอนแรกก็คิดว่าเขาเล่นกิจกรรมเปล่า แต่ว่าฟังไปฟังมาก็ไม่ใช่ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาโดนทำร้ายไหมหรือว่าอะไร ก็เลยตัดสินใจแบบคุยกับเพื่อนว่าเออเดี๋ยวจะโทรหาโอเปอเรเตอร์ ทีนี้พอเราโทรหาโอเปอเรเตอร์ โอเปอเรเตอร์เขาก็บอกโอเคเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาดูให้ เขาก็เหมือนเคาะประตู แล้วทีเนี้ย มันก็ไม่มีใครออกมา มีแต่เสียงตะโกนออกมา แล้วก็มีเสียงร้องไห้อย่างเดียว แต่เหมือนเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนจีน เขาก็เลยไปเรียกล่ามจีนมาให้ โดยสรุปแล้วอ่ะ คือที่ที่รู้ก็คือเหมือนเขาอยู่คนเดียว เขาไม่ได้อยู่กับใคร ตอนแรกก็สบายใจแล้วว่าแบบเอออยู่คนเดียว ก็คงไม่ได้แบบโดนใครทำร้าย แต่ทีนี้ก็มากังวลอีกอย่างหนึ่งว่าเขาทำร้ายตัวเองไหม สรุปเขาก็ไม่ได้ทำร้ายตัวเองค่ะ แต่เหมือนเขาแบบเขาเสียใจมาก เขาเหมือนไม่มีสติ เพราะว่าเขาอะโดนแฟนของเขาอะนอกใจ คือเหมือนเขาบอกกับทางเจ้าหน้าที่ว่าคนที่ช่วยเขาได้ก็คือแฟนเขาเท่านั้น แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ คืนนั้นอ่ะเขาก็ไม่ได้บอกอะไรแล้วนะแต่เราไปถามเขาในอีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้นว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงบ้างสรุปก็โดยประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เป็นห่วงว่าแบบเออเดี๋ยวจะเกิดเหตุอันตรายอะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนเลยตอนแรกไม่คิดว่าว่าจะทำแบบนี้ตอนแรกคุยกับเพื่อนว่าให้เอาโทรศัพท์มาอัดแบบเหมือนอยากจะส่งเสียงคลิปเนี้ยไปให้เพื่อนที่ไทยฟังว่าแบบเออแบบมันน่ากลัวนะอะไรเงี้ยแต่เหมือนบรรยากาศมันก็พาไปเนาะให้เราแบบไปแอบดูจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ตั้งใจว่าจะให้ตัวเองเป็นอันตรายแต่ว่ามันก็ไม่อันตรายอะไรหรอกค่ะขอบคุณนะคะ